แบบที่ หนึ่ง ใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเม็ดดินเผา Hydroponic Clay แช่น้ำเป็นเวลา ห้า นาที เพื่อให้เม็ดดินเผาดูดซึมน้ำได้เต็มที่ จากนั้นนำเม็ดดินเผาไปปลูกต้นไม้ที่เราต้องการ แนะนำว่าให้ใช้โหลแก้วในการปลูกนะ จะสวยดูดีมากเลย แบบที่สอง ใช้ผสมดินปลูก สัดส่วน ดินปลูก สาม ส่วน เม็ดดินเผา Hydroponic Clay ที่แช่น้ำแล้ว หนึ่ง ส่วน จากนั้นนำมาผสมกัน นำมาปลูกต้นไม้ที่เราเตรียมไว้ง่ายๆแค่นี้ก็เสร็จแล้ว แบบที่สาม ใช้โรยหน้าดิน นำเม็ดดินเผา Hydroponic Clay ไปแช่น้ำเป็นเวลา ห้า นาที จากนั้นนำไปใช้ได้เลย เม็ดดินเผา Hydroponic Clay จะช่วยรักษาความชื้นหน้าดิน ป้องกันวัชพืช และช่วยลดการกระจายของดินเวลารดน้ำ